สวัสดีตอนเช้าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพรานหมีหนีเข้าป่านะครับผมวันนี้พรานหมีก็จะ พามาขึ้นเขานะครับเพื่อที่จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ จะหาเห็ดด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเห็ดจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ ก็เดินทางมาพร้อมกับคุณแอร์แบ็กนะครับผมส่วนคุณแอร์แบ็กก็ ไปทำธุระส่วนตัวนะครับผมอยู่ในป่านะครับ ผมก็ได้เดินทางล่วงหน้าขึ้นมาก่อนพร้อมกับ ไก่ของผมนะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่ได้ทิ้งไว้ในเถียงนานะครับเพราะว่าไม่มีที่ขัง อีกอย่างก็ไม่มีคนดูนะครับผมผมกลัวหมามากัด ตรงเถียงนาน้อยของผมนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็เย็นนะครับผม บรรยากาศในช่วงเช้าก็คือดีมากๆเลยนะครับผม ไม่มีแดดแล้วก็ เหมือนจะมีหมอกนะครับผม แต่ว่าจะเป็นหมอกฟุ้งนะครับ ถ้าเรามองขึ้นมาจากข้างล่างก็จะเห็นหมอกแบบอยู่ในไหล่เขาเลยนะครับผม เห็ดปกติมันจะออกตรงบริเวณนี้นะครับผมนี่ ภูลูกนี้เห็ดจะออกเยอะมากนะครับผมจะเป็นเห็ดละโงกนะครับผม เห็ดละโงก เห็ดเพาะนะครับผม แล้วก็จะมีหินนะครับผม หินศพหมกเป็นหินที่อัศจรรย์มากๆเลยนะครับผม เหมือนคนนั่งแล้วก็มีหมวกศพอยู่บนหัวนะครับผม ก็น่าจะเป็นขากลับนะผมเดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปดูนะครับผม หรือไม่ผมก็จะพาเข้าไปดูเลยนะครับผม เพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมนั่นไงหินศพหมวกนะครับผม เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะฮะ เช้าๆแบบนี้ก็ เสียงนกนะครับผมโอ้นี่ไงครับผมมัน ร่องรอยที่ชาวบ้านขึ้นมาหาเห็ดนะครับเขาก็จะมาหาเห็ดเพาะ ตรงบริเวณโคนต้นไม้นี้นะครับผม นี่ ตรงโคนต้นไม้นี้เลย นี่ครับผม อันนี้ก็คือเป็นช่วงเช้าเลยนะครับผมเช้ามากประมาณ ตีห้าครึ่ง นี่ครับหินศพหมวก ก็ มีก้อนเดียวและลูกเดียวนะครับผมมีก้อนเดียวเท่านั้นตรงบริเวณนี้ คล้ายๆกับคนศพหมวกนะครับผมคนนั่งแล้วก็ศพหมวกแต่ว่าผม ผมก็มองไม่ออกนะครับว่า มันเป็นอะไรนะครับผมมันเป็นรูปอะไรยังไงนะฮะ ก็ชาวบ้านเรียกว่าหินศพหมวก อัศจรรย์จริงๆนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น หินที่ เหมือนกับอันเขาเฉลียงนะครับอยู่ที่น่าจะ อุบลนะฮะ แถวนี้แต่ว่าอันแถวนี้มันไม่ไม่เยอะนะครับผม แถวนี้ก็มีอัน บ่อนละก้อนสองก้อนนะครับผม แต่ว่าแถวถ้ำแกะมันจะมี เยอะหน่อยนะครับผมหินที่เป็นรูปร่างแปลกๆนะครับผมเพราะว่าแถวนั้นน่าจะเป็นเมืองเก่า แต่ตรงนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม แต่ชาวบ้านจะมีความเชื่อว่าเด็ดใบไม้นะครับผมเด็ดใบไม้คู่หนึ่งแล้วก็ไปวางวางวางไว้นะครับผมวางไว้ตรงบริเวณ ไหล่ๆหินนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ ส่วนคุณแอร์แบ็กของเราก็ยังไม่มาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมคงต้องได้หาเห็ดรอตรงบริเวณที่เขาหาเนี่ยครับ เพื่อ เผื่อว่ามันจะเหลือตาเขานะครับ โอ้ย หน้าเห็ดน่าจะยังไม่ออกนะผมหรือว่า มีคนเอาไปแล้วนะครับ เขาก็จะหาตรงบริเวณที่มันเป็นดินพรุนแบบนี้นะครับนี่ ร่องรอยเขาหาก็น่าจะเมื่อวานนะครับผมผมก็จะ น่าจะไม่ได้หาทับนะครับผมก็น่าจะไปหาตรง <coughs> บริเวณอื่นนะครับ โอ้ ไม่มีครับผมน่าจะยังไม่ออก เดี๋ยวก็จะหาดูไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็จะขึ้นไปชมวิวด้วย โอ้ อาการมันเป็นยังไงครับนี่เดินมาได้แค่ประมาณนิดเดียวนะครับผมก็
นอนไม่พอครับผม นอนไม่พอแล้วมาขึ้นเขา
โอ้ไป
ตอนเช้า
ผมเห็นคุณนอนตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับผม
หนึ่งทุ่มคุณกลเสียงดังผมสะดุ้งตื่นกลางดึกนะครับ
โอ้โหผม ผมไม่ได้กลเลยนะครับผม
เมื่อเช้าผมปลุกคุณก็ไม่ตื่น
นู่นครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับผม เรามาตั้งแต่ตีห้านะครับผมแต่พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากเฮ้ยตี
ทีแรกอากาศเย็นๆอยู่ตอนนี้เหงื่อแตกแล้ว
ตีห้าก็แจ้งเลยได้นี่เขาคิดว่าตีห้าก็น่าจะ ยามนี้เนาะ แจ้งไวนะครับแล้วก็นานค่ำบ้านผมเอิญ โอ้ ตอนนี้ก็คือ เป็นเวลาหกโมงหนึ่งนาทีนะครับผม กับการเดินขึ้นป่าในช่วงเช้าตรู่ แต่พระอาทิตย์แยงโหแล้วตอนนี้ มัน ภูลูกนี้มันต้องได้บืนซันนะครับผม มันต้องได้บืนซันมันก็เลยมันเมยนะครับผม ก็ เหนื่อยพอๆกับภูแรงครับผม แต่ว่าภูแรงก็อาจจะ เหนื่อยกว่านี้นะครับเพราะมันเป็นซันแบบซันจึกนะครับอันนี้เป็นซันที่เป็นเนินเฉยๆจริงๆว่าจะขับรถขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่ว่า ฝนตก ถนนมันลื่นก็เลยไม่ได้ขับมานะครับ ส่วนคนขี้กระหลินของเราก็ เดินทีหลังนะฮะ
อะไรคือขี้กระลืนฮะ
ผมไม่รู้คุณพาผมว่าว่าขี้กระหลิน ผมก็เลยบอกจากภาษา
ขี้กระลืนหมายถึงหล่อมาก
โอ้ย เป็นเสียงนกนะครับผม ว้าดนกสวยมากๆเลยนะครับผม ถ้าผมมีกล้องใหญ่ผมจะซูมให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นกล้องมือถือนะครับ มันเลยซูมเยอะไม่ได้นะครับเพราะภาพมันจะแตกโอ้โหไปแล้วครับผม นกสวยมาก เป็นนกป่านะครับผม ที่มันจะร้องหาคู่ในช่วงเช้าๆนะครับผม โอ้ มองตาเปล่าสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็เริ่มถึงทางขึ้นหน้าผาของเราแล้วนะครับผม หน้าผาก็จะแยกทางทางซ้ายนี้ขึ้นไปนะครับเดินไปอีกประมาณห้าสิบเมตรไม่ใช่ประมาณร้อยเมตรนะครับผม ประมาณร้อยเมตรก็จะเห็นหน้าผาแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็มาออกกำลังกายในช่วงเช้าๆนะครับผม ดูพืชพันธุ์สีเขียวนะครับพืชพันธุ์นานาชนิดนะครับผม ป่าไม้นะครับ มีอะไรต้นเขียวๆส่วนคุณไอแบ็กก็ยังตามขึ้นมาไม่ทันนะครับผม ขณะผมเดินชิวๆนะครับ เหลือแต่หมอกในบ้าน
หมอกที่หมู่บ้านนี่เต็มเลยนะครับผม
<laughs>
โอ้โห
ไม่คุณต้องลงมาอีกนะนี่นี่มาชมตรงนี้ก่อนนี่
ครับพรานหมีก็ล่อผมลงไปกันนะผมขี้กลัวความสูงครับผม
เป็นคลื่นหมอกคลื่นหมอกจริงๆนะนี่ อืมหมอกในบ้านเต็มเลยนะครับผมโอ้ย
กล้องเราซูมไม่ได้นะครับมองแต่ไกลมันเป็นหมอกที่หมู่บ้านเป็นเป็นริ้วๆนะครับผมโอ้โหเป็นเหมือนทะเลหมอกเลยเนาะ
ใช่ครับผม
สวยมากนะครับ
ไม่เราต้องมาแต่เช้ากว่านี้คือช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆนะมันจะแสงสะท้อนลงมาในหมู่บ้านเลยนะครับ วิวตรงบริ
ขอ เปลี่ยนมุมก่อนนะ
วิวตรงบริเวณนี้สุดยอดมากเลยนะนี่ โอ้โหสวยแจ่มมากเลยนะครับผม อือหือ โอ้เป็นทะเลหมอกสวยขนาดเลย คุณลันนี่มานะเขาจะมาเห็นหมอกสวยๆแล้วก็มานั่งจิบกาแฟเท่ๆนะ
อ่า
แบบโอ้โห ถึงแม้ว่ามันหมอกมันไม่ปังเหมือนที่ผมมาวันก่อนก็ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะนี่
คือวันก่อนที่พรานหมีจะขึ้นเขาฝั่งโน้นนะครับ
ใช่
แล้วทีนี้คือหมอกนี่มันมันเป็นทะเลหมอกจริงๆครับก็ไปติดตามได้ที่ Facebook ของพรานหมีนะครับ อันนั้นคือเป็นหมอกแบบสวยมากผม
ไม่ผมผมสร้างเพจนะ
เพจ thawpanto ใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ฝากเข้าไปติดตามผม นะครับพรานหมีไปถ่ายคนเดียวเนี่ยได้ตลอดครับรูปสวยๆนะแต่พอผมมานี้ฮะ
จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผมแล้วก็จะตรงที่ผมยืนก็จะเป็นหน้าผาทั้งหมดนะครับนี่ จะเป็นหน้าผาแล้วก็เห็นทิวเขาที่ เอ่อสลับซับซ้อนไปเลยนะครับผมนู่น อันนี้ก็จะเป็นภูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นภูอันภูเสือนะครับผมที่ผมชอบไปดูทะเลหมอกฝั่งนั้นนะครับผมซึ่งสวยมากๆนี่ก็จะเป็นไหล่เขาทั้งหมดนะครับนี่ เป็นภูเขานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับทุ่งนาแถวในบ้านแล้วก็จะสามารถมองเห็นทะเลหมอกแถวบ้านนะครับนู่นขาวๆก็คือเป็นทะเลหมอกทั้งหมดนะครับผม แต่ว่า ความละเอียดกล้องผมได้เท่านี้นะครับผม จริงๆมันสวยมากเลยครับนู่น
หมอกมันปลิวมาอยู่นี่
แมนเออว่ะ มันปิวขึ้นมาได้จ้ะเนี่ยนี่ จะพามา
เราขึ้นมานอนเราขึ้นมานอนเลยครับเนี่ยขึ้นมานอนแล้วก็หาเลยครับผมแล้วก็เราได้ชมวิวสวยๆด้วยนะครับ
เห็ดก็ออกเยอะนะครับตรงภูลูกนี้ แล้ววิวก็สวยอีก
ก็คือภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาที่เห็ดละโงกออกเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็ดละโงกเห็ดเพาะนะครับผม ก็ภาษากลางเขาเอิ้นอย่างว่าเห็ดถอบ
เห็ดถอบเห็ดถอบ
อ๋อเห็ดถอบ ก็ประมาณนี้นะผมชมวิวกับน้องหมอกน้องหมอกที่ ไม่ไกลมาก แต่ก็สามารถมองเห็นด้วยด้วยตาเปล่า พร้อมกับทิวเขาที่สลับซับซ้อนไป บวกกับเสียงไก่ของผมนะครับซึ่งผมเอ่อเอาไว้ตรงต้นไม้นะครับ
ดึงโทนสี ไป snap seed อีก
ครับผม สำหรับผมพรานหมีก็ มีประมาณนี้ครับผมพาทุกท่านมาชมวิวนะครับผมแล้วก็ ดูบรรยากาศรอบๆขึ้นมา ระหว่างทางนะครับผม ขึ้นมาก็เห็นทะเลหมอกนะครับผมแต่ว่าหมอกมันก็ ไม่เยอะเหมือนเท่าที่ผมไป มาเมื่อก่อนนะครับผม แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศและวิวก็สุดยอดมากแล้วครับผม ช่วงต่อไปก็จะกลับบ้านนะครับผมอาบน้ำแล้วก็ ตัดคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้าครับผม